สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของปางอยู่ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้วันหวยออก มีฝันของวันนี้ปังก็เลยอยากเล่าจริงๆว่าจะไม่เล่าเนาะ ว่าจะพักผ่อนมั่ง พอดีเมื่อคืนปังฝันมาเลยว่าเออ อยากจะเล่า ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ขอเอาฝันมาเล่านะ เป็นสะพานบุญนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันตอนตีห้าว่าเก็บเหรียญโบราณ เขาบอกว่ามีเลขแปดเก้าทุกเหรียญเลย ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นเลขลอยมาสองหกแปด สองหกแปด ถ้ากลับหัวก็จะเป็นสองเก้าแปด ต่อมาผู้หญิงฝันเขาบอกเขานอนตอนสองทุ่ม ฝันว่าเป็นพนักงานเติมน้ำมัน จะกดหัวจ่ายให้ตัวเลขเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ พอกดหัวจ่ายน้ำมันกระเด็นหกพื้น แล้วตัวเลขมันขึ้น ศูนย์ ศูนย์จุดแปดเก้า บาท เขาบอกว่าตกใจทำไงเขาหักเงินแน่เลย ต่อมา ผู้หญิงฝันวันอังคารที่สิบห้า ฝันว่ามองไปบนฟ้าเป็นสีทองเห็นรูปในหลวงรัชกาลรัชกาลที่เก้าเป็นสีทองอร่ามเลย อันนี้แปลง่ายๆก็เก้าแปดแปดเก้า แปลกงวดนี้คนฝันเห็นเลขลอยบนฟ้าแปดเก้าหลายคนเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่สิบห้า เขาบอกว่าฝันเห็นแผ่นทองเป็นรูปใบโพธิ์หยิบมาดู เป็นแผ่นทองอะแล้วก็เป็นรูปใบโพธิ์นั้นหยิบแถวบนนะเขียนว่าสองห้าสาม และข้างล่างเขียนว่าแปดศูนย์ มันก่อนนู้นมันจุดหวย ธูปขอหวย ขอฮานอย ได้เก้าสามห้าแต่วันนั้นมันออกแปดสามห้า แต่ปังก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะเก้าสามห้าไว้ ว่าเผื่อจะมารัฐบาล ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบห้า เอ๊ะไม่วันพุธดิ วันอังคารเนาะ ฝันว่าขับรถออกจากบ้าน โอ้วัน วันที่สิบหกเขียนสิบห้าเฉย ฝันว่าขับรถออกจากบ้านแต่พอมองมองกลายเป็นอู่รถไฟ ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกว่า วันนี้รถไฟไม่วิ่ง มะรืนถึงจะไปได้ มองเห็นเลขสามแปะฝาอาคาร เราถามว่ารถไฟจะออกอีกทีกี่โมง เขาบอกว่าห้าสามหรือห้าเจ็ดจดเอาไว้นะ เขาบอกแบบนี้เนาะห้าสามห้าเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นเขากำลังเลื่อยไม้และต้นไม้เนี่ยหักมาทับรถ ด้านคนขับพังไปครึ่งหนึ่ง ทะเบียนรถ เก้าสี่เก้าเจ็ด แป๊บหนึ่งนะ วันนี้ขอรวบ เพราะว่าปังไม่มีเวลา แล้วฝันมันเยอะเนาะ อ่า ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นทะเบียนรถป้ายแดง ทะเบียนหกสี่ศูนย์ ถ้ากลับหัวก็เก้าสี่ศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ากำลังจะขึ้นรถ ยังไม่ทันขึ้นรถสั่นเองทั้งคัน ทะเบียนเก้าสี่ศูนย์หนึ่ง ตัวเลขคล้ายกันเพียงแต่ มันกลับหัวเนาะ ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่าฤาษีมาบอกเลขศูนย์หนึ่งหก อันนี้ก็ตัวเลขกลับกันเหมือนกัน ในชุดนี้ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก อันนี้เลขเดียวกันเลย ศูนย์หนึ่งหก ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ หกหนึ่ง เลขเหมือนกันอีกแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ห้า ฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้ามาในชุดขาวกับสมเด็จย่า พ่อหลวงพาเดินไปแผงลอตเตอรี่ คนขายบอกว่ายังวางไม่เสร็จ พ่อหลวงบอกว่า หนึ่งสี่หกเอาหมด อืม มันก็คล้ายๆกับตัวนี้ หนึ่งหก ก็มี อันนี้ ปังฝันเองเมื่อปังนอนตีสามเมื่อคืน ปังฝัน ฝันเย็นตื่นเลย ตื่นมาหกโมงหน่อยๆ ฝันว่าปังถามหวยใครไม่รู้อะ ผู้ชายไม่รู้จัก ว่าหวยออกอะไร เขาบอกว่าเก้าหนึ่งศูนย์สามศูนย์ ไอ้ปังไม่ได้สนใจข้างล่างนะ ปัง ปังยังงงว่าปังฝันซ้อนฝันหรือเปล่า ฝันสองเรื่องหรือเปล่า เหมือน เหมือนในฝันนะเป็นห้าแปดนะ แต่สามศูนย์นี่ฝันชัวร์ แล้วก็หยิบลอตเตอรี่สามศูนย์ขึ้นมาดูมีสามศูนย์สองใบ แต่ว่ามันเป็นของ งวดที่แล้ว เป็นลอตเตอรี่ของงวดที่แล้ว งวดเนี้ยมันมีศูนย์สามแต่เป็นตัวกลับไง ศูนย์สามก็เลยไม่ถูก แต่เก้าห้าศูนย์ในฝันเนี้ย ปังก็คิด โอ้ ซื้อศูนย์ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ไปเสียดายแม่งออกเก้าหนึ่งศูนย์ เราก็คิดว่าคนที่ฝันว่าเด็กบอก ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะ เออ ออกจริงว่ะ คือในฝันนั้นเราคิดคิดคิดของเราไปอะ แล้วก็ฝันว่าไอ้น้องคนที่ฝันว่าคลอดลูกน้ำหนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เออ มันฝันแม่นว่ะ คราวที่แล้วก็ฝันว่า จะคลอดลูกวันที่สิบหก ก็ออกหกหนึ่ง อันนี้บางคิดในฝันนะ แล้วก็คือเรื่องจริงเขาก็ฝันแบบนี้จริงๆนะ งวดนี้เขาฝันว่าคลอดลูกออกมาน้ำหนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลขเก้าหนึ่งศูนย์ไม่ได้อยู่ในหัวแต่ว่ามีเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งศูนย์คือที่ซื้อเอาไว้เนาะ ซื้อไว้แค่สิบเจ็ดบาทไม่ได้ซื้อเยอะนะ ต่อมาพี่หญิงฝัน วันพุธ ฝันค่อนแจ้งว่าคลอดลูกออกมาสามคน คลอดลูกออกมาถ้าบางทีมันก็หนึ่งสามศูนย์สาม ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าได้กินกุ้งตัวใหญ่เขาขายตัวละสิบบาท อันนี้บางตีว่ากุ้งมันเป็นเก้า ตัวละสิบบาทเขาเก้าหนึ่งศูนย์ ชอบมันเลขมันตรงกับฝันตัวเองก็เลยเอามาเล่า <laughs> ต่อมา อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายฝันไม่รู้ฝันว่าซื้อปลา คนขายบอกว่ายี่สิบบาทแต่เราใจดีให้สามสิบบาทสงสารที่เขานั่งตกนาน ก็ วันนี้วันหวยออกแล้ว หวังว่าทุกคนจะถูกหวยกันนะคะวันนี้อืม พอเช้าเช้าพอพูดเยอะนะเสียงแบบเนี้ยเสียงแห้ง คือว่าปังอ่ะเป็นคนพูดเสียงเบาใช่ไหมทีนี้เวลาอัดคลิปอ่ะ พี่ๆบอกว่าไม่ได้ยินเลยปังก็เลยเหมือน เหมือนต้องแหกเสียงออกจากในลำคอคือต้องทำให้มันดังขึ้นเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยินเนาะ จะซื้อไมค์จะจะจะไม่ได้ซื้อสักทีรู้สึกเจ็บคอมากเวลาพูดเนี่ยเพราะว่า คือปกติอยู่บ้านเนี่ยจะพูดเสียงเบาคือเบามากๆเลย แล้วพอเราต้องมานั่งเล่าฝันแล้วก็ต้องให้ทุกคนได้ยินเสียงที่เราพูดเงี้ย เราก็จะแบบเหมือนแหกเสียงออกจากในลำคอมันก็จะเจ็บคอทุกครั้งเลย นะวันนี้ก็ เล่าฝันเพียงแค่นี้นะคะ ก็สายๆคงจะไม่เล่าแล้วเพราะว่านี่ก็สายมากแล้วเนาะฝ่าจะเขียนฝ่าจะเล่าฝ่าจะอัพโหลดโอ้ย ปาไปกี่โมงแล้วไม่รู้ ก็ ใครชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นนะปังมาเล่าเป็นแนวทางให้ฟังเฉยๆนะคะไม่ต้องเชื่อปังทุกอย่างก็ได้เนาะ เงินก็เงินคุณเนาะไม่ใช่เงินปังเนาะ ก็อย่าซื้อมากนะคะอย่าหักโหมมากเนาะ บางคนอ่ะซื้อตัวเดียวก็ถูกบางคนซื้อร้อยตัวก็ไม่ถูกแล้วแต่ดวงคนเรานะคะเมื่อคืนนี้ปังสวดมนต์ไหว้พระ จุดธูปได้เก้าสี่ห้า ตัวเลขไอ้เก้านะเห็นชัดไอ้สี่เนี่ยมัน ก็คิดว่าเป็นสี่แหละตัวท้ายคิดว่าเป็นห้าแหละ บอกไม่ถูก <laughs> เก้าสี่ห้าถ้าใครชอบนะเก้าสี่ห้าก็ซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทได้เนาะ แล้วก็เก้าสามห้าวันแรกที่ปังจุดขอหวยฮานอยอันนี้ปังก็ซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทเหมือนกันเผื่อออกเหมือนกัน แล้วก็เลขฝันเก้าหนึ่งศูนย์ถ้าใครชอบถ้ากลับหัวก็เป็นหกหนึ่งศูนย์นะคะ อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะรวยทุกคนเนาะ อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ